ท่านผู้ชมครับถ้าใครเคยดูละครโทรทัศน์เรื่องอรุณสวัสดิ์จะทราบว่าคู่พระคู่นางตอนนั้นก็คือศรรามเทพิทักษ์กับวิชุดา สวนสุวรรณซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนั้นละครอรุณสวัสดิ์นั้นโด่งดังเป็นอย่างมากมีแฟนละครติดตามกันเพราะว่าตอนนั้นศรรามเทพิทักษ์กำลังเป็นพระเอกที่มาแรงรวมกระทั่งวิชุดา สวนสุวรรณซึ่งเป็นนางเอกคนหนึ่งที่โด่งดังเช่นกันแต่ว่ากลับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนก็คือว่านางเอกของละครเรื่องอรุณสวัสดิ์นั้น ได้เสียชีวิตลงไปสร้างความตกใจให้กับแฟนละครหรือผู้คนตอนนั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าได้เกิดอุบัติเหตุโดยที่รถของนางเอกนั้นได้พุ่งชนประสานงานกับรถบัสตรงที่เขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพทำให้ นางเอกวิชุดา สวนสุวรรณเสียชีวิตในขณะนำส่งโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตขอย้อนรอยขอย้อนอดีต กับนางเอกละครเรื่องนี้คือวิชุดา สวนสุวรรณที่มาที่ไปเป็นอย่างไรถ้าท่านผู้ชมจำกันได้ลองฟังกันดูนะครับ วิชุดา สวนสุวรรณนั้นชื่อจริงก็คือเนตยา สวนสุวรรณมีชื่อเล่นว่าปูเกิดเมื่อวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2516 นะครับเกิดที่กรุงเทพนะครับแล้วก็เรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนจำนงวิทย์ซึ่งเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนพอเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่1วิชุดาก็เลยย้ายมาที่โรงเรียนบ้านบางกะปิแต่ว่าโรงเรียนนี้มีแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ถึง3เท่านั้นก็เลยย้ายมาโรงเรียนโสมาราในชั้นประถมปีที่4ถึง6แล้วก็เรียนที่มัธยมต้นโดยสอบเข้าที่โรงเรียนบางกะปิได้แล้วก็เรียนมาถึงมัธยมศึกษาปีที่5ก็คือม.5 นี่แหละเพราะว่าตอนนั้นวิชุดาสอบเทียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6หรือม.6 ได้ซึ่งเป็นการสอบเทียบในครั้งนั้นวิชุดาได้ทำตามเพื่อนเท่านั้นเองก็เลยสอบเทียบได้ก็ไม่ต้องเรียนชั้นม.6 แบบนั้นนะครับแล้วก็มาต่อที่คณะมนุษยศาสตร์และก็สังคมศาสตร์เอกภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสนหรือเรียกกันว่ามหาวิทยาลัยบูรพาในปัจจุบันนี้แหละในการเข้าสู่วงการบันเทิงนั้นต้องบอกว่าวิชุดา สวนสุวรรณไม่ได้คิดว่าจะเข้านะครับตอนแรกเนี่ยแค่ไปดูการบันทึกเทปรายการมาตามนัดเมื่อตอนนั้นต้องบอกว่ารายการมาตามนัดนั้นดังจริงๆที่เศรษฐาศิระฉายาและก็ยานีจงวิสุทธิ์เป็นพิธีกรรายการนี้เรียกกันว่าติดหูคนที่ดูทีวีกันเลยนะครับเพราะว่าจะได้ยินคำว่ามาตามนัดแบบนั้นนะครับ วิชุดานั้นก็แค่เด็กสาวธรรมดาไปดูการบันทึกเทปเท่านั้น เมื่อไปดูเนี่ยหลายคนเห็นหน้าตาของปูวิชุดา สวนสุวรรณนี้ รู้สึกว่าเข้าตาจริงๆเลย ก็เลยถูกชักชวนให้ไปถ่ายสารคดีต่างๆพวกนี้แล้วก็ไปเป็นนางแบบโฆษณาประมาณ 2-3 ชิ้นแบบเนี้ยก็เลยทำให้ชีวิตของวิชุดา สวนสุวรรณนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าไปแสดงหนังเป็นครั้งแรกโดยการชักนำของอาจารย์กวีสัตตโกวิทผู้สร้างและก็นักแต่งเพลงชื่อดังทำให้วิชุดา สวนสุวรรณเนี่ยก็เลยเป็นนางเอกครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องถึงคราวจะเฮงภายใต้การกำกับของพันคำในขณะนั้นนะครับพันคำนี่แหละเป็นผู้เปลี่ยนชื่อเดิมของวิชุดา สวนสุวรรณก็คือเนตยา สวนสุวรรณซึ่งเป็นชื่อเดิมปกติเปลี่ยนมาเป็นวิชุดา สวนสุวรรณนี่แหละและจากนั้นก็ให้วิชุดา สวนสุวรรณนี้แสดงภาพยนตร์ให้อาจารย์กวีต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องด็อกเตอร์ครกซึ่งคู่กับพลรัตน์รอดรักษานะครับแต่ตอนนั้นต้องบอกว่าแสดงภาพยนตร์เนี่ยวิชุดา สวนสุวรรณก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักวิชุดา สวนสุวรรณที่รู้จักกันในนามของนางเอกเนี่ยก็คือตรงนี้แหละคือมาแสดงละครโทรทัศน์ทางสถานีกองทัพบกช่อง 7นี่แหละทำให้ทุกคนนั้นรู้จักวิชุดา สวนสุวรรณและทำให้วิชุดา สวนสุวรรณนั้นดังขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าได้แสดงละครเรื่องอรุณสวัสดิ์ แล้วก็แสดงคู่กับศรรามเทพพิทักษ์ตอนนั้นต้องบอกว่าศรรามเทพพิทักษ์นั้นกำลังดังเมื่อได้วิชุดา สวนสุวรรณเนี่ยมาแสดงคู่กันเนี่ยเคมีมันเข้ากันเลยตอนนั้นนะครับทำให้ละครอรุณสวัสดิ์เมื่อปีพ.ศ. 2535 เนี่ยโด่งดังขึ้นมาแล้วก็เลยทำให้คู่พระคู่นางคู่นี้เนี่ยโด่งดังขึ้นมาด้วยเรียกกันว่าเปลี่ยนชีวิตของวิชุดา สวนสุวรรณขึ้นมาทันทีเลยกลายเป็นละครโทรทัศน์นี่แหละทำให้วิชุดา สวนสุวรรณนั้นโด่งดังขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ดังเท่าไหร่อย่างเช่นละครเรื่องริษยาละครชุดปากกาทองก็ยังไม่ดังเท่าไหร่พอมาเป็นอรุณสวัสดิ์นี่แหละละครเรื่องนี้ทำให้คู่พระคู่นางนี้ดังขึ้นมาหลังจากนั้นแล้วก็มีละครวันที่รอคอยแสดงคู่กับธงชัยแม็กอินไต เรียกว่าวางกันไว้แต่กลายเป็นว่าวันที่รอคอยนี้วิชุดา สวนสุวรรณไม่สามารถมาเป็นนางเอกได้เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเสียชีวิตเสียก่อนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หน้ากากดอกซ่อนกลิ่นซึ่งแสดงคู่กับวรุษวรธรรมก็วางตัววิชุดา สวนสุวรรณเหมือนกันแต่กลายเป็นว่านางเอกเรื่องนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่าวิชุดา สวนสุวรรณนั้นเสียชีวิตไปก่อนเรียกว่าน่าเสียดายจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความฝันของวิชุดา สวนสุวรรณหรือเนตยา สวนสุวรรณเขาก็มีความฝันเหมือนกันนะครับตอนแรกเนี่ยอยากเป็นแอร์โฮสเตสพอตัวเองโตขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเป็นสถาปนิกหรือวิศวกรหรือไม่ก็มัณฑนากรเรียกว่าอะไรก็ได้ที่ต้องออกแบบดีไซน์พวกนี้เพราะว่าคือความฝันของเขาในอนาคตเนี่ยวิชุดาบอกว่าอยากจะเป็นแบบนี้มากกว่าวาดความหวังไว้ว่าจะเป็นดีไซเนอร์เรียกว่าเป็นคนที่รักสวยรักงามช่างคิดช่างทำก็เลยมีความฝันตรงนี้ไว้และคิดว่าจะทำให้ได้เหมือนกันตัวเองนั้นชอบถึงแม้ วิชุดานั้นจะเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวแต่ชอบแต่งตัวให้กับคนอื่นก็เลยเป็นคนที่อยากจะทำดีไซเนอร์เรียกว่าคิดไว้ตลอดและก็จะทำความฝันให้เป็นความจริงให้ได้แต่สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็แค่ความฝันและก็เป็นความฝันที่ไม่มีโอกาสได้เป็นความจริง เพราะว่าในวันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2536 วิชุดา สวนสุวรรณหรือเนตยา สวนสุวรรณนั้นได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันต้องยอมรับเลยนะครับว่าอายุยังน้อยขนาดนั้นก็คือแค่ 19 ปีเท่านั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยที่วิชุดา สวนสุวรรณนั้นได้ขับกระบะของตัวเองรถของเขาได้ประสานงากับรถบัสที่วิ่งสวนทางมาเรียกกันว่าชนกันแบบรุนแรงจนรถของวิชุดานั้นหลุดโค้งบริเวณถนนกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการหรือที่รู้จักกันในชื่อโค้งร้อยศพ ระหว่างเดินทางกลับจากการเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสนก็คือกลับมาที่พักที่กรุงเทพนี่แหละก็เป็นปกติที่วิชุดานั้นกลับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีแต่ว่าไม่ทันเสียแล้วนะครับวิชุดานั้นได้เสียชีวิตลงไปก่อนสร้างความโศกเศร้าให้กับญาติพี่น้องและก็ทุกๆคนรวมกระทั่งแฟนละครอีกด้วยที่ต่างกันมาร่วมไว้อาลัยให้กับนางเอกวิชุดา สวนสุวรรณที่สำคัญก็คือว่าหลังจากการเสียชีวิตของวิชุดา สวนสุวรรณนั้นศรรามเทพิทักษ์ซึ่งเป็นคู่พระคู่นางกำลังจะมีละครเรื่องใหม่ แต่วิชุดา สวนสุวรรณเสียชีวิตไปก่อนก็เลยต้องประกบนางเอกใหม่คนนั้นไม่ใช่ใครเลยก็คือสุวนันท์คงยิ่งนามสกุลในขณะนั้นนะครับ โดยที่ละครเรื่องใหม่ก็คือเรื่องพยองนี่แหละในปี 2536 เพราะว่านางเอกคู่พระคู่นางนั้นเสียชีวิตลงไป แต่ว่าต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบที่อาจจะทำให้หลายคนนั้นสงสัยกันอยู่ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกับว่าวิชุดา สวนสุวรรณนั้นกลับชาติมาเกิด เพราะว่าในปีพ.ศ. 2553 เนี่ยรายการตีสิบในขณะนั้นได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเชื่อหรือไม่ที่ปูวิชุดา สวนสุวรรณกลับชาติมาเกิดเป็นหลานของตัวเอง ซึ่งเป็นการนำเสนอเรื่องราวของลูกสาวคนโตของน้องชายของเธอเนี่ยคือน้องน้ำฟ้า ซึ่งมีเรื่องราวจากคนรอบข้างว่ามีหน้าตาลักษณะนิสัยคล้ายกับวิชุดา สวนสุวรรณเป็นอย่างมากแล้วที่สำคัญก็คือว่า สามารถจดจำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวิชุดา สวนสุวรรณได้เป็นอย่างดีเลย ก็เลยลือกันว่าวิชุดา สวนสุวรรณนั้นกลับชาติมาเกิดกับน้องชายของวิชุดา สวนสุวรรณเป็นเรื่องราวในขณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็เลยย้อนรอยย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนิดหนึ่งเกี่ยวกับประวัติต่างๆของวิชุดา สวนสุวรรณ และการเสียชีวิตที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นกับวิชุดา สวนสุวรรณนะครับ ใครมีเรื่องราวต่างๆสามารถที่จะพูดคุยหรือคอมเมนต์กับเล่าความตามอดีตได้นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ